ยังไม่บอกฝันดีเลยไป เออ เออ เปิดไมค์ได้ไหมอ่ะเปิดไมค์ได้ไหมอ่ะ เปิดไมค์ได้เปล่าเปิดไมค์ได้เปล่า <laughs> เฮ้ยเปิดไมค์ได้เปล่าเฮ้ยเย้ ไม่ได้แล้วทำไมอ่ะทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะทำไมอ่ะผัวเธอโทรเหรอทำไมอ่ะทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะทำไมอ่ะเอาโว้ อันนี้มันตีหัวโตเว้ยฟีฟายมีระบบ reset หัวโตแล้ววะมา ให้ไปบอกฝันดีไหมครับ
ว่า ว่า
นี่ให้ไปบอกฝันดีไหมครับนี่เอาเฮ้ย
ว่าไงว่าไง
<laughs> ได้เสมอ อุ้ย
อยู่จังหวัดอะไร
ออกไหมออกไหมครับออกไหมออกไหม
ต่อ
จังหวัดอะไร
คนจังหวัดเชียงราย
<laughs> ชวนสาว